อะไรครับนะนะ เฮ้ย
ครับหมึก
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยยังใช้แบรนด์นี้อยู่เหรอ
นาใช้โยอะไรครับนะ
แจ็คเวย์ครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ
ของก็ดี
ของก็ดีนะ
ของก็ดีครับ
สุดยอดไปเลยครับนี่นะครับตอนนี้เราอยู่กับเพจตกหมึกกันมั๊ยครับท่านผู้ชมอ้าวสวัสดีแอดมินด้วยครับอ๋อสวัสดีครับแอดมินสุดหล่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงวะตอนนี้เราอยู่กันหมายไหน
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายครับ
อ๋อท่าเรือแหลมบาลีฮายนะมาเปิดคลิปมาเปิดคลิปแบบเรียวๆกันเลยนี่
ใช่จริงๆเพื่อนแวะมาหานะเราก็เลยแบบชวนตกหมึกวันนี้เป็นวันหยุดของผมด้วย
อ๋อวันหยุดผมก็หยุดเหมือนกันก็เลยมาซะหน่อย
ใช่แล้วก็แบบชวนเพื่อนๆจาก
อ่าเพื่อนๆมา
จากกลุ่มที่แล้วนะกลุ่มที่เคยแบบหน้าดำ
อ่า อ่าอ่าอ่าตอนนู้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวภาพขึ้นจอห์นวิกให้ปิ้ง
วันนี้มี ใช่ เดี๋ยวจะมีแบบทริปรวมนะมันจะขาดเพื่อนไปคนหนึ่งนะ
<laughs> เออ เออ
ชื่ออะไรช่องอะไรหน้าดำหน้าดำอะไร
หน้าดำหน้าดำเห็นบอกว่าจะมาเนี่ยเออ
เออเขาไปนู่นเขาไปช่องตะแมก
อ๋อย่องสมัยฐานนะ
หรือว่าไปเกาะสีชังไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว
เออนั่นแหละเห็นเขาบอกอยู่ว่าทักทักอยู่ว่าจะไปด้วยเมื่อวานเนี่ยเออแต่ว่าเมื่อวานก็ผมก็เลยไปตี้ซะก่อนเอ๊ะเสียงอะไรนะนี่นี่นี่โยโย
ใช่ อ่ะ
นี
โยสปอนเซอร์ใหม่
่สปอนเซอร์ใหม่ครับจากค่ายอะไรเอ่ย
ดูกันเองนะ
เออดูกันเองแล้วกันครับจากค่ายอะไรไม่รู้นี่
ไม่ใช่ที่กำลังจะเปิดตัวนะนี่ได้เปิดตัวมา
เออไม่ใช่นี่เปิดตัวมาแล้ว
มาพักก็ใหญ่แล้วหลายเดือนแล้ว
เออสักพักแล้วสักพักแล้ว
เห็นในเฟซนี่โหหึมหึมเลย
ฮึมฮึมเลยนะโปรโมทกันโอ้โห
แล้วก็มีของนาเจเมื่อกี้นะที่เป็นนีโมอะไรนะ
อ่านะเจนะเจ นีโม่นีโม่
ชื่ออะไรนะ นีโม
ขาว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 นีโม่นีโม่มะนาวอะไรนี่แหละเออ
เอ่อ นีโม
นี่นะตอนนี้ก็อยู่กันนี่เลยนี่ พัทยาซิตี้นี่ตรงนี้ก็นี่ตึกยาวๆนั่นก็นู่นเลย นู่นสะพานยาวๆครับแหลมบาลีฮายนั่นเองนี่แล้วก็มีนาๆครับเริ่มตกกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นคนหน้าดำ เออสุดยอดไปเลยกลืดไหมนะกลืดไหม เออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเราแป๊บเราแป๊บอ่ะก็จะประมาณนี้ฮะบรรยากาศช่วงต้นหัวชั่วโมงที่เราเพิ่งมาถึงนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่วันนี้เราม
ฝากติดตามด้วยนะ
ี challenge นะ
challenge ท่าหน่อยไหม เอาไงดี
หน้าดำ
ตัวเล็กสุดหน้าดำ แห้วหน้าดำ
คนน้อยเหรอคนน้อย
ฮะ อะไรนะ
คนแห้วดีกว่าไหม
คนแห้วเออคนแห้ว
เออเหมือนจะมีคนแห้วแล้วนะวันนี้
เออเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะรอดู
ใช่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวลุ้นดูเออศึกไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพ
ลุ้นดูนะ อ่า
ปลาหมึกครับผม โอเคไปกัน
ไปติดตามมันชมครับ
ไป ตกหมึกกันไหม ไปสิเก็บของ มาแล้วครับโอ้โหใสสวยๆสุดยอดไปเลยครับนี่ชโยอะไรครับนะ
แจ็คเวย์กลางไทยครับ
แจ็คเกวแตงไทยก็มา
เฮ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดไปเลยครับโคตรหมาเลย
บอสต้องภูมิใจ
เออบอสต้องภูมิใจในพวกเราครับผม กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
สองแล้วครับสอง
สองแต้มแล้วโอ้โหไม่ธรรมดา สุดยอดเลยครับโอ้โห หมึกใสอย่างสวยครับท่านผู้ชมครับน้าชโยอะไรครับเนี่ย
แจ็คเวย์ชมพูท้องลุ้งครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับวิบวับขนาดนี้นะ เงาวับเงาวับนะสุดยอดไปเลยครับ ครับนะเจมาแล้วนี่หมึกพัทยามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
ครับ
โอ้ใช้โยอะไรครับเนี่ย
Jackway ครับแจ็คเวย์ทำงานครับ
ไหนฮะ โอ้โหแจ็คเวย์ครับผม สุดยอดไปเลยครับ
EasyHub เดี๋ยวพี่ลากไปตก